พวกเราก็มาชุมนมเอาใจรักสามาโอเคปะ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 ไม่ทำไมหัวหน้าตัวอ้วนเขาถามก่อนทำไมหัวหน้าตัวอ้วนมึงก็อ้วนยี่ห้ยฮีดามีแต่ไดรนี่กูรอดนี่กูเก่งไอ้เหี้ยไอ้ม็กซ์ส่วนคืออะไรวะมันไม่ค่อยอยู่ตรงขอบหรอกผมว่า เลขศูนย์คือไกลพี่เลขสองคือน่าจะใกล้เลขหนึ่งก็ใกล้ควายคนที่ดวงยินดีโลกเอาใครตายอ่ะไอ้หโอ้โหเหียมึงเมื่อไงนี่กูเหลี่ยบไล่ไปเลยสัตว์บ้ม้าใช้ให้เอาธงมาปักนะพี่ไก่ เชื่อมันในตัวพี่อะต้มกลัวละไอ้เฮียเชื่อมันในตัวพี่เป็นไงนะไม่เป็นก้าวไม่อยากเชื่อมีมากเลยต้มไม่ใช่สัตว์ดวงแข็งเลยเฮียกูฉลาดกูไม่ได้โง่พวกมึงคนฉลาดนะเขาคนฉลาดนี่เหยียบอันข้างๆเหยียครับข้างๆไม่กูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย นัพี่ฉดหมูพี่หมูฟิวพี่ฉดกเก็บความอายุเลยนี่หวังยาพี่หมูออกมาพี่หมูพี่ฉดกเหยิบคนละยาสลึกรอดครับเออาตาต่อไปโรถตักกูแล้วล่ะพี่หมูพี่หมูเชิญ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 ให้ตายเท่ากับงูสมองในปะหุน่าไอสัตว ก็รอดดิอกก <c oughs> มรี่ไกด์ m r y g u นะครับเลกสามเขาอยู่ใกล้มากเลยนะไปอย่าไปกดตรงนั้นดีเลขใกล้นั้นนะเชิญเลยครับ m ม r y g u กไ e เลขสามก็แหละกูเหยียบเลขสามหปก็ได้เฮ้ยเหยียบทำไมเลขสามแปลวมึงบื้มดิมันใช่นะพี่ไกอย่าเหยียบเลยดีกว่าเม,มันใช่เหยียบมันทำไมอะผมว่ามันใช่ อาตาผมนะผมว่าอันนี้ไม่ใช่ไปทต่มันถอดก็อย่างดีกูก็ไม่คิดว่าจะสองอันติดกันไงหมูเลอะชไหอะไรพี่บวกน้าวทำไมแล้วข้างหน้าหมูนั่นแหละหมูข้างหน้าต่อหมูข้างหน้าต่อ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 ข้างหน้ามันไม่ใช่หมูเชื่อพี่มันไม่ใช่ไหรอไม่ใช่มันไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้า นั่นแหละก็เป็นเลขสองอ่ะได้ไหมเลขสูงศูนย์อุ้ยอันนั้นใช่อันข้างหลังพี่สดุกอันนี้อะเอาทงไปฝากเลยเอาทงไปฝากตรงระหว่างเลขหนึ่งสองสามอ่ะอ๋อข้างๆระเบิดอ่ะอันนี้เหรอสามลูกติดเลยเนี่ยเหรอเอาอีขึ้นแบซ้ายพี่ขวาแล้วเส้นลู่เหล็กไงเพียไปละสงายอ่ะทากี Banting dulu ke kiri kanan, dikit. Kanan, kanan. Kanan, bos kanan, Kiri, kanan, kiri. Kanan, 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 kanan. kiri, kiri. Kanan, kanan, kanan tadi itu. Ngomong nak dua, anjing. Kiri, kanan. Kanan, kiri, kiri, kiri. Kanan, kiri, <rapple> Laun boy, laun boy, laun dah.